รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ History Nature อีกครั้งนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปพบกับเมืองเมืองหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อเสียงระดับโลก มีเรื่องราวต่างๆ และสถานที่สำคัญมากมาย และน่าสนใจอย่างยิ่งครับผม ครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เอาไว้ให้กันด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับ และเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เมืองแมนเชสเตอร์ เริ่มต้นการตั้งถิ่นฐาน และก่อสร้างเป็นป้อมปราการในยุคโรมัน ก่อตั้งขึ้นเมื่อราวๆประมาณ 79 ปีหลังคริสตกาล ในยุคแรกๆ เมืองแมนเชสเตอร์ ยังคงเป็นเมืองเล็กๆ แต่มีการขยายตัว และพัฒนาเมืองไปอย่างรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ จนราวๆศตวรรษที่ 19 เมืองแมนเชสเตอร์ สร้างความเจริญรุ่งเรืองจากการผลิตสิ่งทอ ในช่วงของการปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้เมืองมีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และส่งผลให้เมืองแมนเชสเตอร์ กลายเป็นเมืองอุตสาหกรรมแห่งแรกของโลก เมืองแมนเชสเตอร์ได้รับการยกฐานะเป็นนครเมื่อปีคริสตศักราช 1853 จึงส่งผลให้เมืองแมนเชสเตอร์ เป็นนครอีกแห่งหนึ่งของประเทศอังกฤษในรอบ 300 ปี มีคลองเดินเรือสมุทรแมนเชสเตอร์ ซึ่งเป็นคลองเดินเรือที่ยาวที่สุดในโลกในขณะนั้น เปิดให้ใช้บริการในปีคริสตศักราช 1894 เมืองแมนเชสเตอร์ เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยือนมากที่สุดแห่งหนึ่งในสหราชอาณาจักร รองจากลอนดอน เมืองแมนเชสเตอร์ เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงทางด้านกีฬา ขนส่ง ดนตรี ธุรกิจขนาดเล็ก วิศวกรรม วัฒนธรรม ศิลปะ เป็นต้น ในช่วงราวคริสตศตวรรษที่ 14 เมืองแมนเชสเตอร์ มีช่างทอผ้าจำนวนมาก ถือได้ว่าเป็นรากฐานของอุตสาหกรรมสิ่งทอในภูมิภาค แมนเชสเตอร์จึงกลายมาเป็นศูนย์กลางสำคัญในการผลิตและค้าขายขนแกะและผ้าลินิน ต่อมาในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 17 เริ่มมีการใช้ผ้าฝ้ายผสมกับลินิน จนมาถึงช่วงศตวรรษที่ 18 ผ้าฝ้ายบริสุทธิ์ก็เริ่มมีการผลิตมากขึ้น และผ้าฝ้ายได้เป็นวัตถุดิบหลักแทนที่ขนสัตว์ อุตสาหกรรมสิ่งทอในเมืองแมนเชสเตอร์ มีการพัฒนาได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ทำให้เมืองแมนเชสเตอร์ กลายเป็นตลาดสำคัญของสิ่งทอในเมืองรอบๆ และเป็นคลังสินค้าจำนวนมาก จนมาถึงช่วงการปฏิวัติอุตสาหกรรม เมืองแมนเชสเตอร์ ได้เป็นศูนย์กลางของการผลิตฝ้าย มีการผลิตผ้าฝ้ายออกมาเป็นจำนวนมาก และเป็นตลาดสินค้าฝ้ายที่ใหญ่ที่สุดในโลกในเวลาต่อมา เมืองแมนเชสเตอร์ มีสถาปัตยกรรมโบราณที่มีชื่อเสียง และมีรูปแบบที่หลากหลาย ตั้งแต่รูปแบบของยุควิกตอเรีย ไปจนถึงรูปแบบร่วมสมัย เช่น บ้านแลงคาสเตอร์ เป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอบาร็อก ในปัจจุบันเป็นคลังสินค้าที่สำคัญของเมืองแมนเชสเตอร์ ศาลาว่าการเมืองแมนเชสเตอร์ เป็นอาคารที่มีสถาปัตยกรรมในรูปแบบวิกตอเรีย นอกจากนี้ในเมืองแมนเชสเตอร์ยังมีโรงละคร ศูนย์แสดงงานศิลปะ และพิพิธภัณฑ์อีกจำนวนมาก ในปัจจุบัน เมืองแมนเชสเตอร์ เป็นเมืองที่เป็นที่รู้จักในฐานะเมืองกีฬา เมืองแมนเชสเตอร์ มีสโมสรฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองแมนเชสเตอร์อยู่2สโมสร คือสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้และสโมสรฟุตบอล Manchester United มีสนามฟุตบอลหลักของเมืองแมนเชสเตอร์ คือสนามกีฬาซิตี้ออฟแมนเชสเตอร์ และโอลด์แทรฟฟอร์ด เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เอาไว้ให้กันด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ และเรื่องราวในคลิปหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ คอยติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ